Richman อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับช่วงที่ผ่านมาก็เปิดตัวไปแล้วสำหรับเซียนญ่าผมไปทำแปลงทดลองตามจุดต่างๆถือว่าตอบรับกันดีมากนะครับแล้วเป็นสินค้าที่ผมกล้ารับประกันคุณภาพ ถ้าไม่เห็นผลภายใน15วันยินดีคืนเงินทันทีแล้วมาดูอีกตัวหนึ่งที่ผมทำขึ้นมานี้ก็คือตัวคินเซฟนะครับคินเซฟกับเซียนญ่าแตกต่างกันยังไงเป็นจุลินทรีย์เหมือนกันนะครับน้ำหมักผลไม้หรือพืชต่างๆเหมือนกันในการที่จะมาปรุงสูตรเพื่อควบคุมวัชพืชทั้งใบแคบและใบกว้างเซียนญ่าได้ทั้งใบแคบและใบกว้างโดนต้นได้โดนรากได้นะครับแต่ห้ามโดนใบสำหรับเซียนญ่าแต่คินเซฟนะครับตัวนี้1ได้ใบแคบใบกว้างไม่ค่อยเก่งเพราะเราสามารถที่จะฉีดทับใบได้อย่างมันสำปะหลังนะครับพริกมะเขือถั่วแตงพวกนี้ฉีดทะลุใบได้เลยแต่ไม่เหมาะสำหรับเรื่องของข้าวโพดหรืออ้อยนะครับอันนี้คือแจ้งไว้ก่อนเพราะว่าตัวนี้เขาเน้นไปที่ใบแคบนี้เนี่ยจะเห็นผลก็ประมาณ7วันถึงจะเริ่มเฉาให้เห็น10ถึง12วันถึงจะเริ่มแห้งให้เห็น15ถึง20วันเนี่ยนะครับถึงจะเริ่มแบบแห้งกรอบเปื่อยยุ่ยให้เห็นอันนี้คือตัวคินเซฟแต่ตัวเซียนญ่าจะเห็นผลก็คือว่า5วันจะเริ่มเหี่ยวเฉานะครับ7วันถึง10วันเนี่ยเริ่มแห้งเหลืองให้เห็น10ถึง15วันเริ่มเปื่อยยุ่ยให้เห็นเพราะฉะนั้นพี่น้องเลือกเอาว่าคือชอบแบบไหนถนัดแบบไหนเอาไปเลยครับภายใน15วันถ้าไม่เห็นผลยินดีคืนเงินนะครับจำชื่อไว้ให้ดีนะครับตัวนี้เซียนญ่าฉีดทับใบพืชประธานไม่ได้นะครับแล้วได้เก่งทั้งใบแคบและใบกว้างตัวกินเซฟทับใบพืชประธานได้ แล้ว ได้ทั้งใบแคบและใบกว้างนิดหน่อยอันนี้คือในเรื่องของตัวสินค้าดีๆของบริษัท Richman Interproduct ชื่อนี้มีแต่คุณภาพขอบคุณ